นี่ผมกำลังมาที่เส้นทาง ดอยอินทนนท์ไป วัดแม่หอยในนะครับผมจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้เดือนมีนา หกสิบ ก็ ช่วงกลางเดือนละก็ค่อนข้างแล้งนะฮะ สภาพเส้นทางก็ แห้งแล้งมาก ครับนี่เราจะ นำของไป ทำบุญที่วัดนะครับ ก็วัดนี้ก็อยู่กลาง กลางป่านะครับเส้นทางการเข้าก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ เป็นทาง ดินนะครับ อันนี้หน้าแล้งขับเคลื่อนสองล้อก็มาได้นะครับ รถช่วงล่างไม่เตี้ยมากนะครับพวก เอส ยู วี ขับเคลื่อนสองล้อหน้าก็ก็มาได้นะครับ หน้าฝนก็คงไว้จะมาหน้าฝนอีกทีหนึ่ง นะหน้าฝนน่าจะป่าน่าจะชุ่มชื้นกว่านี้ ตรงนี้มาดู หน้าแล้งกันก่อนนะครับ โอ้มีธารน้ำตกด้วย ก็แสดงว่าในหน้าฝนนี่นะครับตรงนี้จะเป็นแอ่ง ที่เรียกว่าแอ่งน้ำตกนะอ่ามีพวกอุตริ มานั่งกินเบียร์อยู่หนึ่งขวดนะก็ไม่เอาขวดกลับบ้านเอ๊ะมันขวดนี่มันกินไปไม่ได้สองขวดนะอ่า อันนี้ ในหน้าฝนนี่ก็คงเป็นธารน้ำตรงนี้ ถ่ายรูปก่อน ตรงนี้เขาก็เทปูนไว้ให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้แล้วตรงทางผ่าน เส้นทางก็ไม่กว้างแต่ก็ไม่แคบนะครับแต่ว่าถ้ารถสวนกันนี่ก็ลำบากเลยนะฮะแล้วก็อีกประการนึงคือเส้นทางเนี่ย เรียบ หน้าผา นะครับ ซ้ายผาขวาเหว นะครับ เหวเป็นเหวที่ค่อนข้างลึกนะแล้วก็ไม่ค่อยมี ต้นไม้ มากั้นทางนะครับ เดี๋ยวผมปรับโหมดเป็นเกียร์ slow ดีกว่า เพราะว่า เวลาเราลงเขาด้วยเกียร์ slow แล้วมันจะหนืดกว่าก็ลดการใช้เบรก เพราะเนี่ยช่วงตรงนี้ ลงอย่างต่อเนื่องแล้ว วัดแม่หอยนี่มันจะอยู่ใน ด้านใต้นะครับ ด้านใต้ภูเขา เป็น เป็นหมู่บ้านไม่ได้อยู่บนยอดเขานะครับอยู่หมู่บ้านอยู่บน ธารน้ำข้างล่าง ก็ไม่รู้ว่า จะมีน้ำหรือเปล่ามีรอยไฟป่ามาในหน้าแล้งนี้ก็ น่ากลัวตรงนี้แหละครับ ไฟป่า เพราะถ้ามีไฟป่าตรงนี้ผมก็ออกไม่ได้เนี่ย ตอนนี้ขับลึกเข้ามาจากปากทางด่านที่หนึ่งเนี่ยประมาณสองกิโล ถึงดอยอินทนนท์ก็ปากทางเข้าก็อยู่ใกล้ด่านด่านที่หนึ่งของดอยอินทนนท์เลย พอเจอด่านปุ๊บก็พ้นด่านมาประมาณสักร้อยเมตรสองร้อยเมตรก็อยู่ด้านขวา เส้นทางเลี้ยวเข้ามา เดี๋ยวไปถึงก็จะรู้ว่าระยะความลึกประมาณกี่กิโล พอจะเห็นธารน้ำและแห้งนะเป็นทราย ตอนนี้เขาคงใช้น้ำมา ลดต้นอะไรนะ
ลำไย
ลิ้นจี่ไหม
ลำไย
ลำไยเหรออ๋อ ไม่ค่อยออก ก็เคยซื้อลำไยแล้วก็เอ๊ะเคยซื้อลิ้นจี่ก็ต้นลำไยมาอันเดียวกัน
อ๋อลิ้นจี่ ช่างมันเถอะ
อันนี้ก็วิ่งเข้ามาลึก สองจุดเจ็ด กิโลเนี่ยจะลงมาด้านด้านใต้ภูเขาแล้วตอนนี้ก็มีลำธารน้ำเนี่ยอยู่ด้านด้านขวามือ นะครับนี่รากไม้นี่แสดงว่าในหน้าน้ำนี่มันคงพัด รากไม้ ออกมาเลยนะ เนี่ยสวยไหมนะทั้งเป็นหาด อ่าเป็นหาดตรงนั้นมีร่มมาเงาไม้ ส่วนตรงนี้มีไฟป่า ร่องรอยไฟป่า จุดนี้ได้ร่มเงาเลย ก็ครั้งหนึ่งผมเคยเอาคาริเบียนขับเข้ามานะกับกลุ่มออฟโรด ก็เนี่ยวิ่งสวนลำน้ำตรงนี้เข้ามามาทาง สันป่าตองเข้ามา วิ่งเลาะลำน้ำเข้ามา ก็มันมาได้สองทาง ครับแต่ทางนู้นมันก็มีรอยขูดขีดหน่อย มีพวกทางมันจะรกหน่อยแล้วมัน รถก็ต้องบุกน้ำมันก็ต้องพร้อมหน่อยเรื่องวงเรื่องวินก็ควรจะมาหลายคัน ในหน้าฝนผมว่าตรงนี้ก็ เส้นทางไม่ธรรมดาเลย เลียบผาแล้วเมื่อกี้ทางนี่ดินเนี่ยถ้ามันซุดเข้ามาตรงนี้หมายความว่าจะถูกตัดขาดเลย เนี่ยเป็นโม่งดินลงมาเป็นหลุม เป็นหลุม เป็นโม่ง คนเหนือเขาเรียกโม่งครับคนภาคกลางเรียกว่าหลุม อยู่ภาคเหนือนานก็ เป็นคนเมืองอ่ะ ก็ต้องอู้โม่งอู้โม่งโม่งโม่ง ก็เขียนว่าอะไรเนี่ย จุดเริ่มต้นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ อนุรักษ์ยังไงไม่เห็นมีน้ำ การขับ offroad ในป่าอย่างเงี้ยนะครับแล้วรถหนักๆอย่างวันนี้รถเราน่าจะหนักประมาณสัก สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย กิโลกรัม ครับ การขับก็ที่ต้องใช้เกียร์ slow ก็เพราะว่าหนึ่งลดการใช้ คันเร่ง เค้น เค้นแรงในเกียร์หลักธรรมดาเพราะว่าแรงมัน ในเกียร์ธรรมดาถ้าต้องการให้แรงบิดอะไรมันมานะครับหรือว่าแรงเยอะเนี่ยมันก็ต้องเร่งคันเร่งเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วรถหนักๆเวลาไปทางที่ไม่ค่อยเรียบอย่างเงี้ยนะครับก็ลดการบาดเจ็บของพวกปีกนกและช่วงล่างก็ต้องประคองไป อย่าลืมนะครับการไปป่าคันเดียวกับหลายๆคัน มันก็แตกต่างกันนะครับไปคันเดียวหมายความว่าคุณต้องคำนวณหลายๆอย่างอย่างสมมติเนี่ยผมมาคันเดียวกัน มาคันเดียว ก็ต้องเช็คสัญญาณมือถือสัญญาณมือถือเป็นไงลูกตอนนี้ดับไหมฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องดูระยะว่า ถ้าเกิดรถอะไรมีปัญหาเนี่ยมันจะต้องเดินเท้าออกไปขอความช่วยเหลือ นะครับ สไตล์ก็คือเราทิ้งรถครับไม่ทิ้งคนนะก็คนก็มีกี่คนก็ต้องเดิน เดินออกไปหมดนะหรือจะทิ้งลูกไว้คนเดียวลูกลูกเฝ้ารถเนาะ
ไม่เอา
อ่าลูกบอกไม่เอา เดี๋ยว แล้วเวลาเราขึ้นเนี่ยเราก็จะขึ้นช้าๆน้ำน้ำนี่เรียกว่าน้ำแม่ตื่น แม่ตื่น แม่ตื่นหรือแม่ตื่นเนี่ยนะ เป็นหาด ถ้ามีน้ำนี่ก็สวยงามเลยทีเดียว การเดินขึ้นด้วยเกียร์ slow เนี่ยมันจะง่ายนะครับยิ่งเป็นเกียร์ออโต้ก็แค่แตะคันเร่งทางเนี้ยนะ เกียร์ออโต้จะดีกว่าเกียร์ธรรมดานะครับ ลงชันๆก็ปรับมาที่ตัว L นะครับ เบรกสุดเท้ามันก็ไม่มีดับนะครับ เราผ่านบ้านคน บ้านแรกเป็นตูบน่าจะถึงบ้านแม่หอยแล้วล่ะ เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า
สัตว์น้ำ
สัตว์น้ำ ตรงนี้เป็นโค้งหาดทราย ห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิดนะใครมีแห
ลำน้ำแม่หอย
ลำน้ำแม่หอยโอเค ภาคผิดไป ต้องเป็นลำน้ำแม่หอยนะโอเคนี่ แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำ นี่น้ำมันเล็กมาก ขับมาได้ประมาณ สี่จุดสอง กิโลแล้ว
เขาเขียนว่าแม่หอยในตรงวัด
เขียนป้ายเหรอลูก
ค่ะ
ดีมากต้องสังเกตป้ายช่วยกันอ่านช่วยกันจำเวลาตามแยกเนี่ยต้องจำด้วยนะต้นไม้ต้นนี้มันหงิกมันงออย่างนี้เพราะอะไรเวลาถึงสามแยกเวลาเราขับย้อนออกมาเนี่ย เราจะได้ไม่หลงทิศเพราะส่วนมากมุมไปกับมุมกลับมันคนละมุมกันนี่สมองมันประมวลผลไม่ทัน บ้านนี้ก็เรียกว่าแล้งแค้นมากจริง บ้านก็ไม่มีใครไปปูเลยมั้ง มันบ้านบ้านเฝ้าสวนลำไย นานละไม่ได้มาวัดนี้
นี่ป้ายอยู่เนี่ย
วัด วัดแม่หอยใน
ถึงแล้วเหรอ
วัดแม่หอย
ถึงแล้วเหรอ
อ่าโอเค
ถึงแล้ว ตัวนี้ตัวอะไรลูกมีตาทั้งห้าตา
นี่ไงไอ้สี่หูห้าตา
ใครอ่ะจำ
ไอ้ที่เรา
นั่นเหรอตู้เจ้า
เออไหนที่เจ้าอ๋อเจ้านั่งอยู่นู่นเนาะ
นั่นเหรอ โอ้เยอะเลยนู่นอีก
อ่ะโอเคถึงแล้ว ปิดท้ายนะครับ ฟังคลิปบก.แล้วมีประโยชน์นะครับ มีความรู้ต่างๆ ไม่มากก็น้อย อุดหนุนบก.หน่อยครับผม หนังสือ ห้า เส้นทางขับรถยนต์ด้วยตนเองไปหลวงพระบาง ลงทุนไปมา ห้าหก รอบแล้วเพื่อมาเขียนหนังสือ เจ็ดสิบ บาท เจ็ดสิบ บาทนะครับ เพื่อตั้งใจเขียนมาขายนะครับ อุดหนุนกันหน่อยนะครับ ขับรถยนต์เองไปเสียมราชไปชมนครวัดนครธมนะครับ มี สาม เล่ม สาม ตอนจบ ขับรถไปเองนะ ไม่ได้ไปกับทัวร์ไม่ได้ไปกับไกด์นะ ขับไปดูนครวัดนครธมไปเองไม่มีไกด์ไม่มีทัวร์ สาม เล่มนะฮะ จบตอนนะครับ เสียมราชนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อุดหนุนกันหน่อยนะครับ ขับรถเองไปปีนังประเทศมาเลเซียนะครับ ขาย สี่สิบ บาทนะครับ สนใจก็ไลน์ ไอ ดี มานะครับผม ตอนนี้มีขายอยู่ สาม ประเทศนะครับ ส่วนพม่าตอนนี้หมดครับ รอติดตามต่อไปครับ สวัสดีครับ